อ่าโอเคก็ต้องสวัสดีเพื่อนๆชาวเกมเศรษฐีกันทุกท่านด้วยนะครับมาวันนี้ก็มีอีเวนต์อัปเดตเข้ามานะเป็นอีเวนต์การ์ดนะครับผมบอกได้เลยว่าอีเวนต์การ์ดรอบเนี้ยเป็นอะไรที่แบบโคตรดีนะและผมโคตรชอบอีเวนต์ประเภทนี้เลยนะมันเป็นยังไงเดี๋ยวเรามาดูกัน ก็คือรอบเนี้ยมันมีการ์ดย้อมใหม่เข้ามานะเป็นนักรบไวท์เคธี่ตัวนี้นะครับก่อนที่จะไปดู skill เนี่ยผมอยากให้ดูวิธีการทำอีเวนต์ของมันก่อนนะผมบอกเลยผมชอบมากแบบนี้นะครับให้กดเข้ามาดูที่อีเวนต์นะครับเมื่อเข้าเกมมานะครับเกมเขาก็แจกเป็น Little นักรบไวท์เคธี่มาให้ฟรีๆนะครับตัวนี้สามารถรับได้ฟรีที่ซองจดหมายนะครับได้ทุกคนนะอย่าลืมไปรับกันด้วยนะครับเมื่อได้การ์ด Little เนี่ยเราก็มาดูการทำอีเวนต์ของมันนะครับในรอบนี้เนี่ยก็มีแบบสุ่มเปิดแพ็คด้วยนะครับโดยการเก็บวัตถุดิบนะอันนี้ก็ใช้ถูกกว่าเดิมนิดหนึ่งนะครับก็จะใช้ไอตัววัตถุดิบแลกเปลี่ยน S ตัวเนี่ยสี่ใบนะครับแล้วก็ใช้ S ใบนี้หนึ่งใบนะปกตินะมันจะเป็นห้ากับหนึ่งใช่ไหมรอบนี้ก็เป็นสี่กับหนึ่งก็ถูกขึ้นมาหน่อยนะและที่สำคัญมันมีให้สุ่มหาการ์ดตำนานด้วยนะครับปกติไม่มีอะไรแบบนี้นะอันนี้ผมแบบโคตรชอบเลยนะแต่วัตถุดิบอาจจะใช้แพงไปหน่อยนะใช้เท่าตัวละคร Evo เลยนะครับก็สี่บวกหนึ่งเหมือนกันนะครับแต่ว่าได้การ์ดตำนานมาเลยเพราะฉะนั้นนะครับคุณไม่จำเป็นต้องเสียตังค์เติมตำนานก็สามารถทำตำนานได้นะครับแล้วมาดูการทำอีเวนต์ของมันและนอกจากทำตำนานโดยแบบไม่เสียตังค์ได้แล้วนะครับคุณมาดูนี่เมื่อคุณอัปเกรดตัวนักรบไวท์เคธี่เป็นเวอร์ชันตำนานนะคุณจะได้กล่องนี้นะแบบครบเซตเลยได้ทั้งหมดนี่เลยนะก็จะเป็นของขวัญนะครับอัญมณี costume เป็นไงให้ costume ไปฟรีๆเลยครับแล้วก็ได้ rune super ด้วยเป็นการย้ายเริ่ม turn นะครับ สามสิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้กันคอร์สได้ด้วยนะครับ เป็นไงเจ๋งนะแล้วก็ให้อัญมณีสามเหลี่ยมมาบวกแปดนะครับได้ไอ้นี่มาอีกการ์ดขยายช่องแล้วก็ได้พันเพชรคืนมานะครับอันนี้เป็นอะไรที่แบบเจ๋งว่ะ นะครับอุ้ยทำไมอีเวนต์เจ๋งๆแบบนี้มันเข้ามาวะเดี๋ยวเรื่องตัวละคร skill ตัวละครเราค่อยว่ากันนะครับแต่พูดในฐานะของการทำอีเวนต์เนี่ยผมบอกได้เลยอีเวนต์เนี่ยเป็นอีเวนต์ที่เจ๋งนะผมชอบมากๆเลยของโคตรดีนะและสายฟรีเนี่ยจะทำตำนานคอร์สแบบจัดเต็มได้ยังไงนะครับเดี๋ยวมาดูวิธีกันนะครับอันนี้เป็นความเข้าใจของผมแล้วกันนะมาดูที่ด้านบนนะครับเกมเขาเขียนว่าเมื่ออัปเกรด Little นักรบไวท์เคธี่นะครับ S บวกเนี่ยถึงเลเวลสามสิบจะได้รับเวอร์ชัน Evo นะครับก็แสดงว่า เวอร์ชัน Evo เราไม่ต้องไปสุ่มหาก็ได้นะครับขอแค่ทำภารกิจแล้วก็เอาการ์ดเนี่ยมาอัพ Little ให้เต็มนะคุณก็ได้การ์ด Evo มาฟรีๆแล้วส่วนการอัพการ์ด Little นะครับทำยังไงอ่ะมาดูนะครับ เกมเขาแจกมาให้ใบหนึ่งใช่ไหม Little นะครับเมื่อคุณกดอัปเกรดเนี่ยมันจะไม่มีวัตถุดิบอะไรเลยนะครับเพราะว่าการ์ดใบเนี่ยมันใช้วัตถุดิบเฉพาะในการอัปเกรดนะคุณต้องไปหามานะซึ่งเกมเขาก็แจกฟรีนะครับมีทั้งฟรีมีทั้งขายนะก็ให้กดเข้ามาที่หน้ากิจกรรมนี้นะครับนี่ตรงที่เราเล่นบิงโกแล้วก็มากดตรงนี้นะครับเมื่อเรารับการ์ด Little มาแล้วเนี่ยเราก็จะปลดล็อก quest ตัวนี้นะครับแล้วก็จะทำภารกิจเพื่อแลกรับวัตถุดิบอัปเกรดการ์ดได้คุณดู ให้มาเยอะนะครับส่วนตัวเนี่ยผมว่าน่าจะอัพเต็ม สามสิบ ได้เลยนะสำหรับการ์ดทองอันนี้นะครับถ้าดวงดีๆอาจจะเต็มก่อนที่เราจะทำ quest เสร็จด้วยซ้ำนะเพราะฉะนั้นนะครับรีบไปรับการ์ด Little มาแล้วก็มาทำภารกิจให้ครบแล้วก็อัปเกรดให้เต็ม สามสิบนะเพื่อจะได้รับการ์ด Evo ฟรีๆและเมื่อคุณได้รับการ์ด Evo ฟรีๆแล้วนะคุณก็เอาเพชรของคุณน่ะไปสุ่มทำการ์ดตำนานนะครับ นี่ใช้วัตถุดิบสี่บวกหนึ่งเอาการ์ดตำนานนะครับมาอัปเกรดเวอร์ชันตำนานคุณก็จะได้คอร์สฟรีจบนะครับแค่นั้นนะอันนี้คือวิถีสายฟรีนะครับผมบอกได้เลยว่าอีเวนต์เนี่ยคุณไม่จำเป็นต้องเอาเพชรไปสุ่มเพื่อหาการ์ด Evo ก็ได้นะครับอันนี้ตามความเข้าใจของผมนะถ้ามันเป็นอย่างนั้นจริงๆอ่ะก็เกมมันเขียนไว้แบบนี้นะแม่อัปเกรด Little เวลสามสิบจะได้เวอร์ชัน Evo นะเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณไปเก็บ quest ไม่ครบก่อนเพชรแต่อย่าเพิ่งใช้นะอย่าเพิ่งสุ่มไม่ต้องรีบสุ่มก็ได้อีเวนต์หมดวันที่ ยี่สิบเอ็ด นะครับอีกนานเลยนะเพราะฉะนั้นคุณไปหาการ์ด Evo ให้มันได้ก่อนนะครับอัพไอ้นี่ให้เต็มนะเพื่อรับการ์ด Evo มาและเมื่อได้การ์ด Evo แล้วคุณค่อยมาสุ่มอัปเกรดเป็นตำนานนะครับและเมื่อได้ตำนานคุณก็ได้คอร์สฟรีๆเลย ประมาณนี้นะของคือแบบดีไม่เสียตังค์สักบาทนะเนี่ยแล้วโมเดลโอเคเลยนะสรุปการทำอีเวนต์ก็ประมาณนี้นะครับผมบอกเลยใครจะทำใจเย็นๆก่อนนะครับอย่าเพิ่งรีบสุ่มก็ได้นะไปหาทำการ์ด Evo แบบฟรีๆให้มันได้ก่อนนะครับและเมื่อคุณได้การ์ด Evo เนี่ยค่อยไปสุ่มหาการ์ดตำนานตัวนี้นะครับเออผมชอบตรงนี้ว่ะ ผมชื่นชมเลย จี เอ็ม ผมผมอยากตบมือให้เลยคารวะเลยนะครับคือกิจกรรมแบบนี้มันแบบมันดีอ่ะมันช่วยให้เราอยากเล่นเกมมากขึ้นนะครับสายฟรีจะได้มีการ์ดตำนานเล่นกับเขาบ้างเออนะอันนี้ยังไม่ได้อ่าน skill การ์ดนะหมายถึงการทำอีเวนต์เนี่ยผมนั่งดูแล้วผมรู้สึกแบบชื่นใจมากเลยนะขออวย จี เอ็ม วันหนึ่งแล้วกันนะครับเออทำดีทำดีนะแต่เดี๋ยวเรื่องทำการ์ดเนี่ยผมจะพาทำแล้วกันในอาทิตย์นี้นะเดี๋ยวอัปเดตลงช่องเรื่อยๆมามาถึงการอ่าน skill การ์ดนะครับเดี๋ยวมาดูกันซิว่าการ์ดแจกเนี่ยเป็นยังไงนะครับเริ่มที่ skill แรกก่อนนะก็มีเมื่อทอยเต๋าโอกาส แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ใช้เอฟเฟกต์พื้นที่เส้นทางเปลวไฟทั้งหมดในระยะที่ทอยได้นะครับก็เหมือนสุดสาครผีเสื้อคีเดสเลยนะครับแบบเดียวกัน แปดสิบ skill มาดีนะครับแล้วก็ต่อมามีโอกาส เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ป้องกันบังคับย้ายแบบสุดสาครเลยครับตัวนี้เนี่ย เช็ดเคมาแนวสุดสาครแล้วป้องกันย้ายไม่จำกัดครั้ง เจ็ดสิบนะไม่ทับกับหมวกท้องฟ้าด้วยเพราะว่ามันไม่ใช่ย้ายและจับนะมันเป็นป้องกันย้ายแบบอันแบบเดียวกันกับสุดสาครนะใช้ได้กับหลายหมวก ไม่ทับกันแจมนะครับต่อมาก็มีโอกาส หกสิบเปอร์เซ็นต์ ป้องกันขโมย marble อุ้ยให้ป้องกันขโมย marble มาด้วยนะป้องกันครบๆเลยนะสำหรับตัวนี้เนี่ยให้เส้นทางเปลวไฟมาโอ้โห skill แรกตึงแล้วนะครับมาดู skill ที่สองก็มีเมื่อเริ่ม turn โอกาส เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลือกระยะแปดช่องแล้วขว้างดาบนักรบนะครับ ดาบนักรบอันนี้ทำอะไรได้ก็เหมือนไนกี้ปะ โอ้ยมันเหมือนจะ ดีกว่าดาบไนกี้หน่อยๆนะครับคือดาบไนกี้มันจะปาและย้ายอย่างเดียวนะครับอันนี้เนี่ยจากที่อ่านดูนะครับมันจะย้ายฝ่ายตรงข้ามมาแล้วก็บวกค่าผ่านทางด้วย สามร้อยเปอร์เซ็นต์ เหมือนของเซซิลปะ เออมันเหมือนของดาบเซซิลมากกว่าดาบไนกี้นะครับ มีเพิ่มค่าผ่านทางด้วย เฮ้ย อุ้ยได้อยู่นะเป็นปลาดาบบวกพื้นไฟนะครับ โอเค อันนี้ใช้ได้แล้วก็มีเมื่อฝ่ายตรงข้ามตกที่ฉันโอกาส หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ marble หายไป อืม เอาจริง skill นี้มัน โอ้โห ผมแอบเสียดายแบบปกติตัวปาดาบมันไม่ค่อยได้ มันไม่ค่อยได้ใช้ป่ะไอ้ marble หายไปนอกจากจะจะจะใช้บัตรเชิญนะครับ เพราะว่ามันปาดาบออกจากตัวตัวเองอยู่แล้วอ่ะนะ ไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่ เออว่า โอ้โห เสียดาย skill นี้จังนะครับ แต่มันก็มีโอกาสได้ใช้นะ แต่มันมัน combo กันไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่นะครับ ถ้าให้มาเป็นอย่างอื่นเนี่ยจะดีนะ อันนี้ก็ถือว่าใช้ได้นะครับ แล้วก็สุดท้ายแล้วมั้งเนี่ย เมื่อทอยเต๋าผ่านฝ่ายตรงข้ามโอกาส แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เปลี่ยนฝ่ายตรงข้ามเป็นหุ่นไล่กา จบแล้วนะ skill อุ้ยให้ skill โจมตีมาผมว่าใช้ได้นะ เล่นดีๆอาจจะโหดเลยนะ เพราะว่าป้องกันมันให้มาค่อนข้างครบขาดแค่กันนักอัญเชิญนะครับ แล้วมันมีคอร์สอยู่เดี๋ยวเราไปอ่าน skill cost นะครับ อันนี้คือ skill การ์ด ส่วนตัวผมให้ผ่านนะครับ สายฟรีผมว่าน่าทำเลยนะ เล่นได้นะครับ เล่นได้ไม่ได้มีปัญหาติดปัญหาอะไรนะ มีพื้นไฟเล่นปาดาบได้ด้วยนะครับ เออ เป็นอะไรที่เล่นแหวกแนวดี มาเดี๋ยวเรามาดู costume กันบ้างนะครับว่าเป็นยังไงนะ ซึ่งมันมีสองเวอร์ชันนะ มีเวอร์ชันที่เออเป็นเอาไว้ขายกับแจกฟรีนะครับ ตัวแจกฟรีก็จะเป็นของขวัญนะ ก็ skill โอกาส สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ป้องกันการย้ายนักอัญเชิญ เอาว่ะ ถ้าซื้อจะเป็น หกสิบเปอร์เซ็นต์ ป้องกันย้ายนักอัญเชิญนะครับ อุ้ยมันอึดกว่าสุดสาครอีกนะเนี่ย ถ้าพูดถึงเรื่องความอึดอะ สุดสาครยังว่ามันมีการย้ายนักอัญเชิญ ห้าสิบห้า เองนะครับ ตัวนี้เนี่ยการนักอัญเชิญตั้ง หกสิบ นะครับ โอ้โห เอาว่ะ และสุดสาครไม่มีป้องกันขโมย marble ด้วยตัวเนี่ยมีการขโมย marble หกสิบ เวอร์ชันตำนานนะครับ แต่การโจมตีอาจจะไม่เท่าสุดสาครนะ สุดสาครมีพวกผนึกใช่ไหมผนึกเคลื่อนย้ายแล้วก็มีเงือกนะครับ อันนี้ก็จะเป็นปลาดาบแทนนะ เป็นสายไฮบริดระหว่างสายเรียกลงแลนบวกกับสายขโมย marble เออ ส่วนตัวผมก็ว่ามันเล่นได้นะครับ ไม่ได้ถือว่ากากอะไรนะ แต่สำหรับคอร์สฟรี สี่สิบ ผมว่าโอเคแล้วนะครับ ไม่ต้องเสียตังค์ เออว่ะ อุ้ยดีดีดีนะครับ เออ เดี๋ยวเรามาทำกันเลยนะ โดยรวมผมว่าตัวเนี้ยผ่านนะครับ skill ผมให้ผ่านเลย สำหรับสายฟรีที่มีเพชรเนี่ย ผมว่าน่าทำไว้ก็ดีนะ เพราะว่ามันจะมีโอกาสสักกี่ครั้งที่เราจะมีโอกาสได้เล่นการ์ดตำนานคอร์สแบบนี้ และ skill การ์ดมันไม่ได้แย่ด้วยนะ เพราะฉะนั้นนะครับสายฟรีคุณมีเพชรประมาณ สามหมื่นเนี่ยเก็บไว้ก่อนนะครับ อีเวนต์มันอยู่หลายวันคุณมาทำ quest พวกนี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวผมพาทำนะ ในระหว่างนี้เนี่ยผมก็จะอัปเดตลงช่องเรื่อยๆนะครับถึง เพราะฉะนั้นผมแนะนำให้ใจเย็นๆก่อนนะครับ เออ มันอาจจะไม่ใช่สิ่งที่ผมคิดก็ได้รอผมทำให้ดูก่อนก็ได้นะครับ เออ ก็เก็บเพชรไว้ก่อนนะครับ อย่าเพิ่งใจร้อนไปสุ่ม เออ ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวมีอะไรผมจะอัปเดตลงช่องเรื่อยๆนะ ใครมีข้อสงสัยอะไรก็ลองคอมเมนต์ถามดูแล้วกันนะครับ เออ แต่วันนี้เดี๋ยวผมมาสุ่มให้ดูก่อนนะครับ ว่าเป็นยังไงนะสุ่มแพ็คนะครับ แต่ผมจะทำให้ดูตามที่ผมบอกกันแหละ เดี๋ยวไปเก็บ quest สิบตาก่อนนะครับ สิบตา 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 อัปเดตเรื่อยๆ ตัวนี้ผมอาจจะได้รีวิวช้าหน่อยนะ เพราะว่าผมไม่ได้ใช้เงินอัดเข้าไปนะ ถ้าใครรีบก็ใช้เงินอัดไปก็ได้ครับ แต่ว่าสายฟรีก็ทำได้เหมือนกันนะ ไม่ต้องใช้เงินก็ได้ มา เดี๋ยววันนี้เรามาสุ่มให้ดูนะครับ ถึงแพ็ค เออ แพ็คห้าร้อย โอ้โห เอาเรื่องอยู่นะเนี่ย อัตราการสุ่มเป็นยังไงวะ โอเคนะครับ ก็ถือว่าพอรับได้ ไม่ได้ง่ายนะอีเวนต์นี้เนี่ยนะครับเดี๋ยวผมว่าจะทำตำนานเก็บไว้นะครับแต่ผมจะยังไม่แลกนะผมจะทำให้มันถึงเกณฑ์ที่มันกดรับได้ก่อนนะครับแล้วผมก็จะคาไว้นะไปทำการ์ด อีโวก่อนอะไรเงี้ยนะเพราะฉะนั้นดูผมสุ่มได้แต่อย่าสุ่มตามผมก็ได้นะครับเออผมบอกแล้วใจเย็นๆนะครับแต่ผมอยากสุ่มให้ดูไงมาวันนี้เปิดเลยนะครับ เป็นไงวัตถุดิบ โอเคยังคงความเกลืออยู่นะครับ แต่เดี๋ยวหมด ห้าพัน ไม่ได้อะไรขออนุญาตออกเกมเข้าใหม่แล้วกันนะ อุ้ยอันนี้เป็นการ์ดแจกที่ผมรู้สึกว่ามันเก่งสุดเลยมั้งเนี่ยนะครับให้ตำนานคอร์สมาเลยนะ แล้ว skill ดีด้วยนะพื้นไฟนี้มีที่จริงมีแค่พื้นไฟก็เล่นได้แล้วอ่ะ A บวกออกแล้วนะครับ อ่าโอ้โหออกสองอันเยี่ยมนะครับแต่คาถาเรายังไม่ได้สักอันเลยนะ โอเคเราต้องลุ้นให้คาถาออกนะครับ อันนี้เราได้แล้ว เอส หนึ่ง นับขาด สาม เอส แต่คาถามันใช้ห้าใบเลยนะ สามหมื่นห้าพัน พอไหมนะครับเดี๋ยวมาดูกันอ่ะ A บวกเงาไอ้นั่นออกแล้ว เยี่ยมนะครับ โอ้โหคาถามาเถอะพี่ ตอนนี้ผมรีวิวช้าหน่อยนะครับเพราะว่ามันต้องใช้เวลาในการแบบทำอ่ะมันเป็นการ์ดสายฟรีนะครับ ใจเย็นใจเย็นนะ คาถามาเถอะ โอ้โหยังไม่มาเลยผมขออนุญาตออกเกมเข้าใหม่แล้วกันนะมาก็ไปออกเกมเข้าใหม่มาแล้วนะเดี๋ยวเรามาลองดวงกันใหม่นะครับสำหรับร้านค้าก็ใครมีงบก็มาลองช็อปดูได้นะครับแต่ผม ไอ ดี นี้เป็นสายฟรีไม่ต้องช็อปนะไปสุ่มกันต่อเลย ใจเย็นนะมันอาจจะไม่ใช่สิ่งที่ผมเข้าใจผมอาจจะเข้าใจผิดก็ได้แล้วก็รอดูก่อนนะครับเออ แต่จากที่ผมอ่านดูผมเข้าใจอย่างนั้นจริงๆก็คือมันอัพการ์ดแล้วมันได้ อีโว ฟรีนะครับแล้วเราก็สุ่มหาการ์ดตำนานก็ได้ตำนานคอร์สมาเลย อืม เดี๋ยวผมทำการ์ดใบนี้เสร็จนะผมจะขอบคุณ จี เอ็ม ยกใหญ่เลยครับ เออยังมีการ์ดแบบนี้ไม่สายฟรีเล่นหน่อยนะ มันจะได้แบบพอฟัดพอเหวี่ยงกับฝ่ายตรงข้ามได้นะครับ แต่ตอนนี้คาถาไม่ออกเลยพี่ ขอร้องเลยนะครับ โอ้โห ผมยิ่งอยากได้อยู่นะตัวนี้เนี่ย ทีแรกผมจะทำใน ไอ ดี หลักเลยด้วยซ้ำนะแต่ว่า ไอ ดี หลักเอาไว้ดีกว่านะ เอาไว้ทำการ์ดอื่นดีกว่าเพราะว่ามันเป็น ไอ ดี เติมไงนะครับ มาหาทำการ์ดให้สายฟรีดีกว่า โอ้คาถาไม่ออกเลยหมื่นหนึ่งแล้ว โอ้แย่แล้วท่านผู้ชมอ่ะ โอ้โหไม่ต้องรีบนะไม่ต้องรีบเนี่ยรีบมันจะแบบนี้แหละ คาถายังไม่ออกเลยผมขออนุญาตใช้วิชามารแล้วกันสำหรับคลิป อู่คาถาไม่ออกเลยนะรอบนี้เดี๋ยวผมขออนุญาตใช้วิชามารเลยแล้วกันนะมันออกยากมากไปรอแป๊บหนึ่งโอเคมาแล้วนะครับเราก็ได้ทำการเปลี่ยนภาษาไปที่เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวมาดูกันสิว่าคาถาจะออกให้เราไหมนะครับ เอาการ์ดอื่นด้วยดีกว่านะพวกแบบ การ์ดอะไรนำโชควะ อันนี้ไม่รู้เกี่ยวไม่เกี่ยวนะอ่ะซัมเมอร์ลูกรักนำโชคแล้วกันไป คาถามาให้เห็นสักใบหน่อยให้มันมีความหวังหน่อยนะครับ โอ้โหไอ้เงานี่ออกรัวๆเลย แต่คาถาไม่ออกเลยนะครับ เงานี่เราใช้แค่สี่ใบเองนะ อือหือชิหายเอ้ย ได้ย้ายไปทำไอดีอื่นปะเนี่ย อ่ะไม่มานะครับ ออกยากจังอะ โห ใครสุ่มไปแล้วบ้างครับเนี่ยผมแนะนำอย่าเพิ่งสุ่มก็ดีนะ วันนี้มันดูซวยๆยังไงไม่รู้นะครับ คาถาคาถา โอ้ไม่มาเลยวะ เนี่ย A บวกไอ้นี่ออกดีมากนะครับ เหมือนจะครบแล้วปะ โอ้อันนี้ขาดอีกใบเดียวครบเลยคาถายังไม่ออกเลยนะครับ มันเอาเงานี้ไปแลกคาถาได้ปะเนี่ย ตึงเกินอ่ะ อ๋อครบแล้ว คาถาไม่มาเลยนะครับ เหลือ สองหมื่น สุดท้ายผมอาจอยากจะขออนุญาตว่า ผมขอเก็บไปสุ่มวันอื่นได้ไหมนะเพราะว่าดูทรงแล้วมันไม่น่ามาวันนี้นะครับ อืมสำหรับตัวเนี่ย อันนี้ยังไงผมไม่รีบอยู่แล้วไงเก็บไว้สุ่มวันอื่นก็ได้นะวันนี้ก็สุ่มให้ดูประมาณนี้แล้วกันนะเลทเราเกลือมากนะครับขอพักก่อนถามว่าตัวเนี่ยมันเก่งเวอร์วังอลังการไหมผมมองว่ามันมันก็เล่นได้นะไม่ถึงกับ โจมตีโหดเกินไปอะไรเงี้ยนะครับก็อยู่ในเกณฑ์ที่เล่นสู้คนอื่นได้นะครับผมว่าสายฟรีอ่ะ น่าทำนะอืม คือดีกว่าไปเล่นการ์ด Evo Meta การ์ด Evo Meta มัน skill มันไม่ออกอะไรเงี้ยนะครับอันนี้ก็การ์ดสวยด้วยนะครับได้คอร์ส ได้ rune rune อันนี้ก็กันกันคอร์สได้ด้วยนะครับ ก็เป็นอะไรที่ดีเออผมว่ามันมันน่าทำอยู่นะครับ แต่สำหรับสายเติมอาจจะไม่ได้ว้าวอะไรมากนะกับ skill ของมันนะครับแค่มันอึดถึกทนนะมีการย้ายนักอัญเชิญถ้าเติมแบบจัดเต็มนะการนักอัญเชิญหกสิบ การย้าย Infinity เจ็ดสิบนะครับแล้วก็ป้องกันขโมย marble หกสิบนะตัวมันก็อึดมาผมก็เปลี่ยนภาษากลับแล้วนะครับก็ประมาณนี้นะวันนี้ไม่มีอะไรมากนะเดี๋ยวผมไปหาทำการ์ดเอลิตเติ้ลก่อนนะครับอัพให้มันเต็มอะไรเงี้ยนะครับในการทำภารกิจนะก็ใช้เวลาเยอะหน่อยนะครับส่วนการ์ดเลหลังนะครับก็สามารถแลกได้นะเป็น Evo คาเมนกับแบ็คฮอลัสนะครับก็เล่นได้ทั้งสองนะอยู่ที่คุณชอบเลยแต่ถ้า ตัวแก้ทางน้อยๆหน่อยก็น่าจะเป็นคาเมนนะครับแบ็คฮอลัสพวกผนึกหลายผนึกเลยนะครับเล่นยากอยู่นะนะในยุคนี้นะครับแต่ถ้าเล่นด่านใหม่ก็สามารถพัดน้ำล้างผนึกได้แต่ก็ระวังเขาเลี้ยงช่องดีๆนะเราอาจจะไปตก พื้นที่น้ำลำบากนะครับถ้าสายวิ่งเร็วก็แน่แหละคาเมนนะครับเล่นง่ายดีอ่าและอีกอย่างหนึ่งนะครับมันก็มีเรื่องของจี้ spoil มาด้วยนะอันนี้คุณก็เข้ามาดูก่อนนะ ก็น่าจะเข้าวันจันทร์นี่แหละ เป็นบอร์ดโล่ซูเปอร์นะครับบอร์ดโดรนโล่ซูเปอร์เดไหนเวอร์ชัน dark ทำอะไรได้นะอุ้ยโมเดลแจ่มจังนะผมชอบพื้นหลังว่ะกาแล็กซี่นะครับก็มีชาร์จโล่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะไม่แสดงผลเพิ่ม สิบเปอร์เซ็นต์ โอเคสองขั้น แล้วก็มีได้รับ landmark โอกาส ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ สร้าง landmark เพิ่มไม่มีเพิ่มเปอร์นะครับไปมีเมืองผุด แล้วก็มีเมื่อตกพื้นที่ฝ่ายตรงข้ามโอกาส แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ยกเว้นแล้วก็ย้ายไปพื้นที่ใกล้สุดในแถวนะมียกเว้นค่าผ่านทางนะครับโดยรวม skill ก็ถือว่าใช้ได้นะเอาไว้จัดเซตเพิ่มเติมนะครับ อยากหลากหลายนะส่วนตัวนี้อะไรวะเนี่ย โดรนขังเพชรนะครับก็มีเมืองผุดเหมือนกันนะครับ ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ไม่เพิ่มเปอร์ แล้วก็มี หกสิบเปอร์เซ็นต์ ป้องกันเอฟเฟกต์อันตรายนะโอ้โหไม่ให้มาหกสิบห้าเลยเหรอครับให้มาหกสิบอีกแล้วนะก็ก็ใช้ได้นะครับแล้วก็มี ขังคุกฝ่ายตรงข้ามในแถว สี่ห้า นะครับอุ้ย อันนี้แอบตึงอยู่นะ เอาไว้จัดเซตเพิ่มเติมนะครับเหมือนกัน สำหรับตัวที่ต้องการมีโดรนในเซตนะครับมีเมืองผุดในเซต อันนี้ก็เป็น dark โดรนแฟนสาวโอ้โหชื่อมีเมืองผุดนะครับอ่ะมีการเอฟเฟกต์อะไรโอ้ย skill เดียวกันเลยเนี่ยนะครับเป็นตัวผู้กับตัวเมียนะเออคนละคนละตัวกันนะครับประมาณนี้ อันมีเมฆด้วยอะเมฆเยอะจังวะ มีดูดนะครับ สี่ช่องหน้าหลัง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ อ๋ออันนี้จี้แจกฟรีไปเนี่ย ทอยหน้าหลังหกสิบนะครับแล้วก็มียกเว้นฮะ เมื่อตกพื้นที่ฝ่ายตรงข้ามโอกาส หกสิบเปอร์เซ็นต์ ยกเว้นค่าบันทางหกสิบเลยเหรอ โอ้โหจี้โอ้โห โอ้โหเอ้เดี๋ยวจี้อื่นมันแค่ห้าสิบเองนะ เช็ดเค ให้มาหกสิบเองเหรอแต่ skill อื่นมันดูง่อยๆเนอะไม่ไม่ไม่ค่อยทำอะไรได้เท่าไหร่นะครับแต่ก็ ยกเลิกค่าผ่านทางหกสิบก็ตึงอยู่นะครับแต่น่าจะแจกฟรีนะอ่านจาก skill ดูนะไม่ได้ไม่น่าให้ทำอืมก็ประมาณนี้นะครับ ไม่มีอะไรแล้วนะสำหรับอีเวนต์นี้นะครับผมชื่นชอบอย่างหนึ่งก็คือ การทำอีเวนต์ของมันนะครับคือสายฟรีสามารถทำได้เลยอืม ผมชอบตรงนี้แหละคือ skill การ์ดมันอาจจะไม่ได้ทำให้ผมอยากได้อะไรขนาดนั้นนะมันก็อยู่ในเกณฑ์เล่นได้แหละแต่ว่าการทำอีเวนต์ของมันนะทำให้ผมรู้สึกชื่นใจนะครับที่เราสามารถใช้เพชรหาตำนานคอร์สได้เลยนะครับเอออีเวนต์แบบนี้อยากให้มาบ่อยๆนะครับคือพูดง่ายๆมันไม่ได้ว้าวที่ตัวการ์ดหรอกครับมันว้าวตรงที่การทำอีเวนต์ของมันเนี่ยแหละผมเพิ่งเคยเห็นอะไรแบบนี้นะก็ ขอบคุณเจมส์นะครับที่ทำกิจกรรมดีๆแบบนี้มานะครับผมชื่นชอบมากเลยกับการทำอีเวนต์แบบนี้ทำให้ผมเนี่ยรู้สึกว่ามีโอกาสในการปั้น ไอ ดี ลองนะครับให้มีตัวโมเดลสวยๆนะครับแบบตำนานคอร์สเท่ๆไปเล่นกับเขาหน่อยนะครับถึงแม้การ์ดมันอาจจะไม่ได้เก่งเวอร์วังอะไรนะครับแต่ส่วนตัวผมก็ว่ามัน <laughs> ใช้ได้อยู่นะเดี๋ยวปิดมารีวิวอีกทีนะไม่พูดอะไรเยอะแล้วนะแบบพูดกันสั้นๆก็คืออีเวนต์เนี่ยผมชอบการทำอีเวนต์ของมันนะดีว้าวนะครับผมชอบมากเลยนะโอเคสำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้ครับใครไม่รีบก็รอดูก่อนนะรอดูผมทำก่อนก็ได้นะครับเก็บเพชรไว้นิ่งๆแน่นๆนะใครอาจจะรออีเวนต์ลูกอมดาวก็ได้นะครับมันอาจจะมีอะไรเจ๋งๆมาอีกนะครับสำหรับวันนี้ก็ลาเพื่อนๆเพียงเท่านี้แล้วเจอกันคลิปหน้าบ๊ายบาย